สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอด ไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์คลิปสองผัวเมีย คนสนิทของพลและแตน อักษรย่อมอดอ โดยสรุปใจความที่สองผัวเมียได้มีการพูดอยู่ในคลิป โดยสรุปใจความที่ว่า ทางสามีของมอดอได้พูดว่า จริงๆแล้วก็เคยคุยกับป้าแตน เคยคุยกัน แกก็บอกว่าช่วงหลังๆมา แกก็เริ่มที่จะไม่สะดวก ที่จะให้ใครมาถ่ายคลิปของแก ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายแล้วเอาไปทำอะไรกัน เอาไปถ่ายแล้ว ทีนี้มีบางช่วงที่ต้องเอาออก ต้องตัดออก ก็ไม่รู้ว่าว่าเขานั้นจะเอาออกไป หรือตัดออกหรือเปล่า หรือบางช่วงที่ไม่สมควรที่จะถ่าย ก็ยังยืนถ่ายกันอยู่ตรงนี้ มันมีบางคนซึ่งทางด้านของผู้หญิง มอดอ ได้พูดตัดแทนสามีว่า ซึ่งปกติ YouTube ข้างนอกทั่วไป เขาก็จะตัดในบางส่วนที่เขาไม่เอาอยู่แล้ว ก็มีคนที่เขาตัด ในส่วนนี้ออก ยังเหลือไว้ในส่วนที่อยากจะโชว์ในทางสาธารณะ มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าของป้าแตนมันก็ควบคุมค่อนข้างที่จะยากเหมือนกัน เคยคุยกับแกว่า ถ่ายจะลงอะไรก็ตามตามอัธยาศัย บางคนเขาก็ตัดไม่เป็น เขาก็ลงมาหมดเลย ก็เคยและก็เกิดปัญหาขึ้น บางคนก็ไม่รู้จักจะบอกว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะพูด ทั้งทั้งที่คลิปที่ถ่าย เป็นคลิปที่เป็นหน้าของป้ากับลุงจริงๆมันก็เป็นลิขสิทธิ์ภาพของตัวเขาอยู่แล้ว ซึ่งจากประเด็นนี้นะคะ ทางด้านของป้าบุหลัน จึงได้มีการโพสต์ข้อความ โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า แตนเองมือไม่เคยวางกล้องเลยนะ ไม่ว่าจะทำอะไร ทำไมตอนนี้เริ่มรำคาญ เริ่มหวงตัว หรือที่เคยบ่นในรถของนาฮี ที่เป็นความจริง มาถ่ายเฉยๆ ไม่เอาแรงงานมารับใช้ ไม่มีอะไรมาแลก จะไม่ให้ถ่าย นางรำย่าอาชิ ถึงต้องขยันตัวเป็นเกี่ยว หัวเป็นน็อต รู้สึกแปลกๆ เหมือนยืนได้ด้วยตัวเอง แล้วก็อยากจะเนรคุณยูทูบเบอร์ ยังไงอย่างนั้น แบบที่ทำกับสื่อหลักนั่นแหละ สองคนนี้ก็แปลก ราวกับถูกสั่งให้เลิกช่วย เหมือนอีกช่องที่เลิกดัน อาณาจักรงูปัน ปูนปันกำลังจะล่มงั้นหรือ ทำไมแตนไม่ไล่เอง ไม่อยากให้ถ่าย ทำไมสองคนนี้ต้องรับหน้า มาให้โดนคนอื่นมองไม่ดี เคยช่วยสองผัวเมีย จนโดนคดีพาหนี ทนายตั้มจัดการคดีให้ เหลือน้ำใจให้ทนายบ้างไหม ถามหน่อย หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ช่องมอดอนี้เคยโดนคดีพาหนีด้วยเหรอคะป้า ป้าบูหลันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ตอนพวยถูกจับที่สตช ตำรวจแจ้งข้อหาพาหนี มีผู้ต้องหาก็คือแตน สองผัวเมีย ทนาย และเจ้าของรถอีกคัน โอ้โห นึกว่าช่องนี้จะไม่แย่มากนะ สำนึกถึงน้ำใจทนายตั้มกันมั่งนะ แต่ดู ดูแล้ว สมแหละ ที่ตามตูดจำเลย ระวังให้ดี พวกที่ชอบออกมาเป็นหนังหน้า ให้กับจำเลย ตัวอย่างมีให้เห็นเยอะแยะ สักวันจะรู้สึก ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า ยูทูบเบอร์รอบตัวพวย ไม่มีใครกล้าพูดอะไรตรงๆ กับพวย เพื่อทนายเลยสักคน แต่ละคนเห็นแก่ผลประโยชน์กันหมด ทั้งที่หลายคนก็รู้ดี แผนใครวางไว้ยังไง ลับหลังว่าทนายกันยังไง จะดันยอดขาย ต้องให้ทนายเท แผนใครทุกคนรู้หมด แต่ไม่มีใครกล้าพูด งิมงิมนี่แหละค่ะ ร้ายลึกเฉียว ตุ๊กตาทองทองคำแท่งเชียวนะเนี่ย เจ้าพ่อเจ้าแม่สายอวยตัวจริง ถือแนวลิขสิทธิ์สรุปปลายทางจะไม่เหลือใครที่จริงใจเลย จะมีแต่พวกที่หาแดกเผ่าพันธุ์เดียวกัน คนที่ชอบเนรคุณคนที่ดีด้วย สันดานแบบเธอกับไอ้ป่วย มันไม่ไว้วางใจใครเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ เพราะมันมีความผิดติดอยู่ในใจ และเชื่อว่ายูทูบเบอร์ที่เข้ามาอยู่ใกล้ชิดด้วย ก็ได้ประโยชน์ทุกคน เมื่อไหร่ที่ผลประโยชน์หมดลง ก็คงจะแยกย้ายกันไปเอง เธออาจคิดว่า เมื่อไม่มียูทูบเบอร์คนไหนมาถ่ายชีวิตครอบครัวของมัน ก็จะมีแต่ช่องของมันเองสองช่อง ยอดวิวมันก็จะมากขึ้น มีรายได้จาก YouTube เพิ่มขึ้น สองผัวเมียนี้พอๆกันกับไอ้ผัวเมียเนรคุณนั่นแหละ แต่สองตัวนี้ได้ตุ๊กตาทอง โกหกปินปอนกะล่อนทอแหล นะแต่ชอบพูดตอนไลฟ์สด อยากให้คู่นี้ย้ายออกโดยเร็ววัน ผีเน่ากับโลงผุ ไม่อยากให้ภาพที่ไม่ดีหลุดมาให้คนภายนอกได้เห็น ว่างั้นเถอะ ใช่ไหมเถอะ กลัวคนเห็นว่าต่อเติมอะไรในบ้าน กลัวโดนร้องเรียนหรือ ช่องนี้เขารู้ว่าควรตัดต่ออะไร ไม่ให้มีภาพหลุด แต่บางช่องตัดต่อไม่เป็น ช็อตเด็ดบางช็อต เลยหลุดมาให้คนทั่วโลกได้เห็น ถึงออกมาห้าม ห้ามนั่น ห้ามนี่ ถ้าไม่ทำผิดจะกลัวทำไมละพวย และก็คอม จะถ่ายมุมไหนก็มีแต่ความซกมก สองผัวเมียนี้ที่ทนายตั้มเคยช่วยเหลือ อาจจะจำได้ แต่ไม่สำนึกค่ะ เพราะไม่งั้นจะอยู่เป็นคนคุมเกมแบบนี้ไม่ได้ สองคนนี้ไม่ยอมไปไหน เห็นบอกฐานะทางบ้านก็ร่ำรวย มีที่ให้คนเช่าเยอะแยะ พ่อแม่ก็ร่ำรวย มีธุรกิจในครอบครัว ทำไมไม่ไปดูแล มาเกาะจำเลยไปวันๆ เหมือนตัวเห็บ วันนี้ยังเห็นย่าอิชิทำงานในครัว มือเป็นระวิง หุงข้าวทำกับข้าว ล้างจาน จำไม่ได้ว่าเป็นช่องไหนที่เผยแพร่ นางแป๋นสบายไป ถือกล้องทั้งวัน งานบ้านมีคนรองมือ รองทีน ภาพแบบนี้มันคงไม่อยากให้หลุดมาด้วยมั้ง ก็มีแต่พวกที่อยู่รอบบ้านทั้งนั้นเนี่ย ที่ตามถ่าย หรือจะให้ถ่ายแค่คนที่ตัดคลิปเป็น เป็นทุกอย่างให้กับพวยกับแป่นแล้วช่องนี้ เป็น พี อาร์ เป็นกุนซือ เป็นตัววางหมาก เป็นคนบอกบท เป็นทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ แต่อย่างเดียวที่ไม่เป็นก็คือเป็นคน ต้องทำตามถ้าขัดใจแล้วไม่จ่ายเงินใบบุญ คนค้ำตายแน่ ก็ไม่ต้องมียูทูบเบอร์ก็จบปัญหา แรกๆนี่เสนอหน้า อยากให้ถ่ายจัง พอมาตอนนี้เกิดจะหวงตัวซะงั้น สองคนนี้น่าจะรู้ว่าอันไหนดีอันไหนสกปรก ไม่น่าจะเดินทางผิดเลย ดูพูดจาก็ดี กรรมเก่ามั้ง คู่นี้แหละกุนซือที่จะจัดให้เป็นพระเอกนางเอก ผู้กำกับผู้บงการใหญ่ สนมเอกช่วยแนะนำ จนไม่อยากจะกลับบ้านของตัวเอง หรือกลับไม่ถูกแล้วมั้ง เกียรติคู่นี้มาก มีสมองมีปัญญา มีฐานะ แต่ไม่ใช้ในทางที่ถูก อวยสองจำเลยมาเป็นปีสองปี ฟังดูเหมือนกำลังต่อว่าช่องเล็กๆ อุตส่าห์ร่ำเรียนมาสูง แต่หมดหนทางทำมาหากิน ต้องมาเกาะจำเลยกิน น่าอายไหมเนี่ย เรื่องวุ่นวายต่างๆ ก็เพราะคุณมีส่วน ทั้งนั้นสอนชาวบ้านให้ทำ แล้วพอถึงจุดที่ไม่พอใจ ก็ออกมาห้ามกัน สมเพชนะ